สวัสดีครับอยู่กับช่องของพีทนะครับวันนี้ผม นำ Honda Accord นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร เบนซิน นะครับ มานำเสนอมารีวิวให้กับ FC ได้ดูได้ชมกันนะครับคันนี้ได้มานะครับได้มาแบบ สภาพเนี่ยสวยงามมากนะครับไม่มีประวัติการชนหนักนะครับไม่มีประวัติการเฉี่ยวชน นะคันนี้สภาพเดิมๆ นะฮะ พิเศษอย่างเดียวคือได้ล้อแม็กเข้ามานะฮะ นะครับปกติแม็กเดิมเขาจะไม่ใช่แบบนี้นะครับแต่คันนี้ก็ได้ล้อแม็ก ทรงสวยด้วยนะครับเป็นแม็ก ขอบ 18 นะครับ ก็ใช้งานกันอีกได้ยาวๆแหละนะครับสำหรับคนที่ ชอบ นะครับ สไตล์รถแบบหรูๆสไตล์รถแบบ ผู้บริหารหน่อยนะฮะออกสปอร์ตหน่อย นะก็ แนะนำนะครับคันนี้นะครับเปิดราคานะครับคันนี้ 549,000 บาทนะครับสีขาวมุก สวยมากนะครับคันนี้อยากให้ FC เนี่ยได้เข้ามาดูมาชมนะฮะ ไม่มีตำหนินะครับไม่มีตำหนิเฉี่ยวชนหนัก นะเป็นรถมือเดียวออกห้างเลยปี 2013 นะสีขาวมุก นะเปิดตัวป้ายแดงเนี่ยราคาก็แรงพอสมควรนะฮะวันนี้ เพียงแค่ 549,000 บาท นะฮะ สภาพทุกอย่างเนี่ยเกือบเต็มร้อยนะครับ เกิน 90% แน่นอนสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถมือสองสภาพสวยๆนะฮะ ก็ทักทายเข้ามานะเสียงอาจจะดังหน่อยนะครับเสียงอาจจะดังหน่อย นะ ก็ต้องขออภัยนะครับ FC นะฮะเพราะผมอยู่ในโซนของ ล้างรถพอดีเลยนะฮะ เสียงลมเสียงอะไรเป่าดังมากนะฮะ ก็ดูรายละเอียดผ่านเลนส์กล้องนะครับอยากดูอะไรเพิ่มเติมก็เน้นโทรเข้ามาแล้วกันนะครับเบอร์โทรเบอร์เดิมนะครับ 096-149-9985 นะครับ อย่างรถคันนี้นะครับก็แนะนำเลยนะฮะ ใครที่สนใจนะอยากได้รถสไตล์หรูๆหน่อยนะครับภายในเป็นระดับผู้บริหารนะครับเป็นรถ ที่ ขับ สนุกนั่งสบายนะไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งไหนนะ ก็ มีความภาคภูมิใจนะครับสำหรับใครที่ ได้เป็นครอบครองนะเพราะว่า Honda Accord เนี่ย ก็ต้องยอมรับแบรนด์นะครับแบรนด์ Honda แล้วก็รุ่น Accord เนี่ยนะครับก็เป็นรุ่นที่ ถือว่า ขนาด D segment เลยนะครับแยกออกมาชัดเจนเลยว่ากลุ่มตลาดต้องเป็นคนระดับ CEO ผู้จัดการอะไรประมาณนี้นะครับระดับสูงๆหน่อยนะฮะ วันนี้ 549,000 บาทนะครับผ่อนอยู่ประมาณหมื่น นิดๆนะครับฟรีดาวได้นะครับถ้าใครสนใจอยากลองขับอยากได้ ให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ ใช้นะครับครั้งหนึ่งนะฮะ ในรถใช้รถแบบดีๆหน่อยนะฮะราคาไม่แพงด้วยเนี่ยก็ เหมาะกับยุคกับเศรษฐกิจช่วงนี้นะครับหารถมือสองสภาพดีๆ คันนี้เป็นรถบ้านนะครับเป็นรถบ้านแท้ 100% เลยนะฮะเจ้าของเดียวมือเดียวออกห้างนะครับ ก็ สภาพเนี่ยจะดูดีหน่อยนะครับภายในเนียบเลยนะครับภายนอกดูกิ๊กและนะครับภายในก็ดูดีนะเจ้าของเขาก็ เช็คระยะดีนะครับเข้าศูนย์นะคันนี้ก็ประวัติชัดเจนนะครับที่มาที่ไปชัดเจน นะภายในเนี่ยนะครับ อันนี้คือเพิ่งเข้ามานะครับเพิ่งเข้ามา ผมก็ให้เขาล้างเพราะว่ารถเนี่ยมันสภาพมันสวยมันโอเคอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้เก็บงานอะไรเยอะนะครับ มีร่องรอยขนแมวนิดๆหน่อยๆขัดมันก็สวยนะฮะ นี่ก็เล่าสู่ฟังดูตามสภาพนะครับเนี่ย นะฮะเบาะ สวยๆนะครับเบาะเดิมๆนะคู่ตัวรถมานะครับ พร้อมใช้งานนะครับด้านหลังมีม่านไฟฟ้าด้านข้างมีม่านกันแดดแบบเมนวลนะครับ ดึงขึ้นนะ มีที่เขี่ยบุหรี่นะครับ กระจกไฟฟ้า นะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับอันนี้ก็มีที่ปรับให้ชัดเจนมีแอร์ด้านหลังนะครับ ไฟส่องสว่างผู้โดยสารด้านหลังทั้งสองข้างนะครับชัดเจนสวยงามนะฮะ อันนี้นะครับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Honda Accord นะฮะ ก็เข้ามาดูนะฮะ รถสวยนะครับคันนี้นะ รถสวย นะ กุญแจ2ดอกครบนะฮะ เนี่ยเบาะไฟฟ้านะครับมีหนุนหลังให้ด้วยมีหนุนเบาะนะครับ นะระบบลมนะฮะ ใครที่อยากได้นะฮะก็ทักทายเข้ามานะครับกุญแจ2ดอกครบ นะ ออปชั่นไม่ต้องห่วงครับเหลือๆนะครับสำหรับ Honda Accord นะลูกค้าท่านใดที่สนใจ นะครับ อันนี้ก็คือในโซนของ ภายในนะครับส่วนของคนขับนะครับพวงมาลัยก็ปรับได้4ทิศทางนะครับเป็นกุญแจแบบพุชสตาร์ท นะฮะ นี่แอร์ออโต้นะครับแอร์ออโต้ นะ ก็เป็นแบบ2โซนนะครับเป็น dual zone นะหรือว่าจะปรับโซน sync เนี่ยนะครับก็โซนเดียวกันก็ปรับพร้อมกันได้นะครับ อุณหภูมิเท่ากันนะ ถ้าไม่ sync ก็แยกนะครับจะข้างไหนก็ได้นะครับเห็นไหม ข้างนี้ก็ได้แตกต่างกันได้นะครับแล้วแต่ใครชอบเย็นชอบร้อนต่างกัน นะฮะ จอนะครับค่อนข้างออกแบบมาได้หรูหราได้สวยงามทีเดียวนะฮะ คันนี้เป็น 2.0 EL ให้เป็นจอสัมผัสพวงมาลัยก็เป็นมัลติฟังก์ชันนะฮะ เชื่อมต่อโหมดการสั่งการโทรออกด้วยเสียงบางสายรับสายโทรศัพท์นะครับ นะอันนี้ก็เป็น control ในเรื่องของวิทยุนะครับตัวนี้ นะครับสวิตช์ ม่านหลังนะครับม่านไฟฟ้าเป็นม่านหลังนะฮะ พวกนี้เป็นลายไม้หมดนะฮะเป็นลายไม้ทำเป็น สวยงามนะครับเป็นลายไม้นะ ที่ใส่ นะฮะทำออกแบบออกมาได้ดีนะครับออกแบบมาสวยงามนะครับ เกียร์ก็จอดแปะได้นะครับมีช่องเสียบนะครับ มีชิปล็อกให้ นะ อันนี้ก็สวยงามนะครับที่วางแขนก็ดีนะฮะ สำหรับ Honda นะฮะ นี่ก็เป็นเสียบ USB AUX นะครับ Power Outlet ให้ด้านในนี่ก็มี นะครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าอย่างที่ผมได้เรียนไว้นะครับ คอนโซลหน้านี้จะเป็นลายไม้แบบ ออก กึ่งรมดำหน่อยเป็นสวยงามนะคล้ายๆพวกนี้มันเป็นดูดีดูแพงนะฮะดูดีดูแพงนะฮะแล้วก็สวยงามด้วย นะอันนี้ก็ เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่น่าชื่นชมนะครับ นะที่น่าชื่นชมว่าการออกแบบสวยงามนะครับ Honda Accord เนี่ย ไม่เป็นสองรองใครนะราคานี่ก็ มือ2นะครับ 549,000 บาทสภาพแบบนี้สวยงามนะครับกำลังดีเลยนะครับกำลังสวย นะกับราคา 549,000 บาทนี่ถือว่าคุ้มค่านะครับ ใหม่นะครับวิ่งมาแล้วนะครับใช้งานมาแล้ว 158,000 นะฮะ ใหม่วิ่งมา 150,000นะครับกับปี 2013 นะฮะคันนี้สวยๆนะครับเครื่อง 2.0 นะฮะระบบความปลอดภัยระบบเบรกระบบ ต่างๆครบนะฮะ คนขับเนี่ยยังมี memory นะครับ memory เบาะนะครับเป็น memory seat ได้2ตำแหน่งนะฮะ จดจำตำแหน่งที่เราตั้งไว้นะครับ เซตไว้ได้2ตำแหน่งนะฮะ กระจกนะครับก็เป็นไฟฟ้า4บานออโต้ฝั่งคนขับ ปรับพับกระจกไฟฟ้านะครับ แล้วก็ล็อกกระจก central lock ปกตินะครับตัวนี้ นะ warranty นะครับ นะทางเราก็มีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะครับอันนี้สำหรับลูกค้าท่านใดที่ กังวลในเรื่องของรถมือสองนะไม่ต้องห่วงนะครับเรามี warranty เครื่องเกียร์ให้ นะฮะ2 ปีนะฮะอันนี้ก็ อยู่ที่ลูกค้านะครับ นะอยากได้รถสวยๆแบบนี้ไหมนะครับก็เข้ามาดูมาชมกัน นะคันนี้ผมการันตีหนึ่งเรื่องโครงสร้างเลยนะครับโครงสร้างหลักสวย นะฮะ มีระบบ cruise control ด้วยนะครับนะตั้งล็อกความเร็วอัตโนมัติหรือที่ก็บอกล็อกความเร็วอัตโนมัตินะฮะ อันนี้นะฮะก็ เบรกมือเขาจะเป็นเบรกที่อยู่เท้านะครับเหยียบนะฮะตัวนะครับตัวทีนะครับนี่ เหยียบล็อกเบรกมือนะครับเหยียบปลดฮะ สายรถ อ่ะ นี่ก็ กระจกตัดแสงออโต้ เปิดปิดไฟหน้าก็เป็นระบบออโต้นะครับ ระบบปรับน้ำฝนต่างๆก็เป็นออโต้นะครับ ก็ระดับรถนะครับหลักล้านอยู่แล้วนะฮะวันนี้มาเพียงแค่ 549,000 บาทนะฮะสภาพสวยๆ คุ้มค่าคุ้มค่ากันนะฮะใครที่สนใจไม่ควรพลาดนะครับ นะคันนี้ แนะนำนะฮะแนะนำนะเป็นรถ ที่ใช้กันยาวๆนะฮะใช้กันยาวๆนะ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับใน Honda Accord คันนี้นะครับก็โทรเข้ามาก็แล้วกันนะครับ รถสไตล์ D segment เนี่ยผมมี Camry มี Accord นะครับแล้วก็มี Accord Japan ด้วยนะฮะ ถ้าใครสนใจก็ทักทายเข้ามานะฮะมีให้เลือกนะฮะ ราคาก็ย่อมเยาแล้วก็คุณภาพคับแก้วอยู่แล้วนะครับสำหรับร้านของเรานะฮะวันนี้สำหรับช่องของพีทนะครับก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมนะครับ 096-149-9985 วันนี้สวัสดีครับ